โอ้ ได้เลย
ได้แต้ม
จังหวะนี้สุดยอดเหลือเกินครับ
สุดๆครับเพนี้ครับคุณวย
นี่คือการ
โอ้
สุดจริงสุดจริงสุดจริงโอ้โห
โอ้โห
แค่ลงบอลแค่ลง
เกือบลงแต่ว่า
ยังไงยังไง
โอ้โห กลางสุดๆจริงๆเลย
ดี โดนบล็อกไหมบล็อกยังไง โอ้โหได้ไหม
โอ้ ยัง
ยังอยู่ ยัง โอ้โห เก่งครับ
ได้แต้ม
โอ้
จ้องดีๆเฮ้ย
17-19
จ้องดีๆ
โอ้
เรียบร้อยตรงนี้
มะนาวได้แต้ม
โอ้โห